สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada ครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยเฉพาะกิจนะครับ ฮานอยเฉพาะกิจของวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ฮานอยเฉพาะกิจก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับ ออกเวลา สี่โมงเย็นนะครับวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสนะสีส้มสีส้มนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกท่านนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เอามาชมนะ ทุกคลิปทุกคลิปเลย เอากดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางก็จะวางที่ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นกันเท่านั้นนะอ่ะมาจดเอาแคปหน้าจอไว้เลยนะครับหนึ่งกับสองนะ หกสองหนึ่งห้าห้าหนึ่ง หนึ่งหกหกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ขออภัยนะครับ อ่ะจดเอานะครับจดเอานะ จดเอานะครับจดเอานะ ปวดต้นคอ นั่งนั่งอยู่อริยบทเดียว มันเลยปวดต้นคอ ครับอาจดเอานะครับ ชุดบินชุดเจาะก็ตามนั้นเลย จดเอานะครับตามนี้เนาะขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับเฮงเฮงเฮงนะ ครับ